สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาในตอนนี้ผมก็จะใช้นะครับฟังก์ชัน if นะครับเพิ่มเติมในเรื่องของการคิดค่าขนส่งสินค้านะครับ ซึ่งนะครับเราจะใช้นะครับยอดสั่งสินค้านะครับคอลัมน์นี้นะครับ ในการทดสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดว่า ยอดสั่งซื้อนะครับต่ำกว่า 20 กล่องนะครับ คิดค่าขนส่ง 3% นะครับ โดยเราจะคิดจาก 3% นะครับ ของรวมเงินตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายอดสั่งซื้อนะครับ ตั้งแต่ 20 นะครับถึง 50 ก็คิดค่าขนส่ง 2% นะครับ กรณีที่สั่งสินค้าเกิน 50 กล่องขึ้นไปนะครับ ค่าขนส่งฟรีนะครับ ลองมาดูการคำนวณกันนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พิมพ์ฟังก์ชัน if นะครับ เงื่อนไขที่เรา ต้องใช้ในการทดสอบนั่นก็คือ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับของยอดสั่งซื้อนะครับ ต้องการทดสอบว่า กรณีที่ยอดสั่งซื้อนะครับต่ำกว่า 20 นะครับต่ำกว่านั่นหมายถึงเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ 20 ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นจริงคั่นด้วยคอมมา คิดค่าขนส่ง 3% นะครับ 3% เราก็จะเอาเซลล์นี้นะครับคูณ 3% นะครับ ต่อมาครับ if ต่อไปนะครับเอาคั่นด้วยคอมมานะครับฟังก์ชัน if เงื่อนไขที่ต้องการทดสอบต่อไปก็คือว่าเงื่อนไขเดิมใช่ไหมครับ นั่นคือเซลล์ เดิมนะครับ เซลล์ยอดสั่งซื้อนะครับ คราวนี้เงื่อนไขเราจะตั้งไปที่ น้อยกว่านะครับ หรือว่าเท่ากับ 50 กล่องนะครับ ก็จะ คั่นด้วยคอมมานะครับ แล้วก็คิดค่าขนส่งเป็น ก็เซลล์ไหนครับ ก็เซลล์ G4 นะครับ เราอาจจะพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ คูณด้วย กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 2% นะครับ 2% คั่นด้วยคอมมากรณีที่สั่งซื้อ 50 กล่องขึ้นไปนะครับ ก็ขนส่งฟรีใช่ไหมครับ ก็ใส่0นะครับ ใส่ เครื่องหมายวงเล็บนะครับ ปิดนะครับ ให้ถูกต้อง อันนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ยอดสั่งซื้อ 70 กล่อง ฟรีใช่ไหมครับ คือ0นะครับ ที่เหลือเราก็ทำการ copy สูตรนะครับ นี่นะครับก็จะได้แล้วนะครับ มาทดสอบเงื่อนไขกันครับว่า ยอดสั่งซื้อนะครับ ตั้งแต่ 20 ถึง 50 อันนี้คือยอดสั่งซื้อ 50 นะครับ คิดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 2% นะครับ 2% ของ 12,500 นะครับ ลองมาดูนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีนี้นะครับ40 นะครับ ยอดสั่งซื้อ 40 ก็ คิดค่าขนส่ง 2% นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า สั่งต่ำกว่า 20 ใช่ไหมครับ มีบ้างเปล่า ไม่มีนะครับลองสมมุติก็ได้ครับ อันนี้สั่งสัก 10 นะครับ ค่าขนส่งก็จะแพงหน่อยนะครับ 3% นะครับของ 3,000 นะครับ นั่นก็คือ 90 นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ